ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Zombie Combat นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ให้ดูกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับหา map ก่อน โอเคครับผมได้ทำการหา map เดี๋ยวหา map น้อยๆคนมันจะได้ไม่เกิดมาก
หน้าบ้านนะ
เออเฮ้ยทำไมมีกับ อุ้ย เป็นเสียงเกมที่เสียงดังมากเลยครับ ผมไม่ชอบ เอ้าเอ้าแล้วมาเกิดอะไรตรงนี้ โอ้ ตายแล้ว ตาย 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 ไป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 เร็ว ไปเร็ว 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 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ผม ถ้าเกิดผมเล่นอ่อนก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ โอ้ปืนอย่างดีเลยฮัลโหล โอ้ย ตาย ตาย โอ้ระเบิดอีกยี่สิบกว่านาทีนะ เอ้ยยี่สิบกว่าวิขอโทษทีครับ โอเคโอเคเสร็จแล้วครับ น่าจะอีกสิบ สิบวิ อีกสิบกว่าวิ อีกสิบวิครับ อีกสิบวิท่านผู้ชม อีกสิบวิ งอปืนลั่น ปืนลั่น ขอโทษทีปืนลั่น โอเค เราต้องไปตรง เขายิงกันตรงไหน อ๋ออ๋อข้างบน ข้างบน อ๋อ เขายิงกันข้างบน เขายิงกันข้างบน โอ้โอ้โอ้เต็มเลย เต็มเลย อ๋ออ๋ออ๋อปืนลั่นซะงั้นนะ โอกาสไปนี่ไม่โดนสักนัดเลยอะ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวผมเก็บกระสุนไว้ก่อน ผมใช้เป็นซอง ซองกลนะครับ เอ เอ วิ่งสิ เอ เออ ตาย โอเค ผมเกิดอีกแล้ว ทางไหนศัตรูมันจะบุกมา อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่าผมว่าทางนี้ โอ้ โอ้ ปืนลั่นอีกแล้ว ขอโทษทีครับ ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 ใกล้เสร็จยัง โอเค ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ถ้าเกิดชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ